วันนี้จะพาไปแคมปิ้งกันค่ะ ไปแคมปิ้งกันที่เสนานิคม ที่พังกาบังกาโคเรียนแคมป์ไซต์ ร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่สไตล์แคมปิ้งขนาดหนึ่งคูหาค่ะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แนะนำให้จองโต๊ะก่อนมานะ เข้ามาในร้านกันค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นโต๊ะสไตล์แคมปิ้งแบบนี้ อยากได้เมนูไหนก็เขียนสั่งไปเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ระหว่างรอก็ไปดูบรรยากาศโต๊ะข้างๆกันก่อนเลย บรรยากาศก็จะเป็นสไตล์เกาหลีด้วยนะ จะเปิดเพลงเกาหลีจ้า นี่เป็นเครื่องเคียงนะ แค่เครื่องเคียงก็คือเต็มโต๊ะแล้วล่ะ นี่มีต้นไม้อยู่ใจกลาง เครื่องเคียงอร่อยนะ ออเดิร์ฟเริ่มมาแล้วจ้า ร้านนี้อาหารมาไวมาก จำชื่อเมนูไม่ได้แล้วอะ มีเยอะแยะมากมายเลยจ้า นี่ของดีคือตรงนี้จ้า เขาก็จะให้ปิ้งบนฟอยล์นะ น่ากินไหมล่ะ วันนี้ก็จะมีคุณพี่ใจดีคอยบริการให้นะคะ ระหว่างรอก็ฟังเพลงไปเพลินๆจ้า ทุกคนได้กลิ่นกันไหมอ่ะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนี้มากเลยจ้า มันดีมากเวอร์อะ ชนแก้วกันหน่อยจ้า พาไปดูอีกมุมของร้านค่ะ มุมนี้จะเป็นโอเด้งสไตล์เกาหลีนะ มันร้อนมากนะจ๊ะ ระวังกันด้วย และมุมนี้เป็นมุม cooking ค่ะ ใครจะทำซุปกิมจิ ใครจะต้มราเมงก็คือมุมนี้ได้เลยจ้า มีวิธีการอธิบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้วยนะ เราไปให้กำลังใจเชฟกันค่ะ มีราเมนให้เลือกหลายรสชาตินะคะ เขาไม่มีมีดนะ เขาก็จะให้ใช้กรรไกรตัดเอาค่ะ มีผักให้หลายชนิดนะคะ อันนี้เป็นซอสกิมจิ ใส่เยอะคืออร่อย นี่ อันนี้เป็นกิมจิจ้า ใส่โอเด้งไปด้วย และใส่เส้นราเมน และก็กลับมากินกันที่โต๊ะจ้า ควันโขมงเลย และนี่คือสภาพตอนท้ายจ้า เมนูที่แนะนำคือข้าวโพดชีสตรงนั้นอร่อยมากเวอร์ และแชะภาพกันก่อนกลับจ้า ร้านนี้แนะนำค่ะ อร่อยคุ้มค่าคุ้มราคา